สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ แฟนช่องลัคกี้ช้างสุขุสุขคนนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เป็นเข้ามาติดตามนะครับ วันนี้นะครับผมวันที่ 24 เดือน พฤษภาคม 2567 นะครับผมก็ มาพบกันที่เก่านะครับกับแนวทาง ของลาวพัฒนานะครับ เมื่องวดที่ผ่านมาก็ต้องขอโทษขออภัยที่หลายนะครับผมเลขก็ตัวเลขก็หลุดจับคู่ให้หลุดไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตารางก็แตก3ตัวนะครับผม ก่อนจะเข้าไปบนแนวทางตัวเลขของ มื้อนี้นะครับผมก็ขอฝากคำเตือนมานั้นนะครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ แล้วครับพี่น้องก็จะขอเบิ่งแนวทางตัวเลขของมื้อนี้นะครับผมมา เบิ่งสรุปของงวด ที่ผ่านมานะครับ เพื่อเป็นแนวทางของงวดนี้นะครับผมก็ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออก253710นะครับ253710 3ตัวบนออก710 2ตัวล่างก็37นะครับส่วนทางสปป.ลาวก็ออก ข้างล่าง25นะครับข้างล่าง25นะครับสปป.ลาวนะครับผม อันนี้ นี่ของไทยนะครับ อันนี้ของสปป.ลาวนะครับผม ก็ไม่ไพโซให้หมานได้ป่ะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผม ส่วนแอดก็ ให้ทางหลุดไปนะครับสำหรับตัว จับคู่นะครับ แต่ว่างวดนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะพลาดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับผมก็3ตัวแตกในตารางนะครับ เลขออก710นะครับ710นะครับแตก3ตัวในตารางเลยนะครับ ส่วน ตัว รูดกับวิ่งนะครับรูดวิ่งนะครับให้ที่4กับ7นะครับผมก็เข้าที่7นะครับเข้าที่7นะครับพี่น้อง ส่วนจับคู่กระเฉียดให้แค่แต้มเดียวนะครับแต่เสียดายนะครับ น่าเสียดายมากนะครับผม ให้27ออก37ให้20ออก10นะครับผม น่าเสียดายมากนะครับ ส่วน 4 ตัวก็หลุดแต้มเดียวกันนะครับหลุด ตัวนะครับผมให้407ออก17710นะครับก็เหลือแค่แต้มเดียวนะครับผม ส่วน 3 ตัว ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อย เข้าที่ให้470นะครับเข้าที่7นะครับผมหลักร้อย ก็เป็นงวดที่2แล้วนะครับงวดแรกก็ให้ไป4ตัวนะครับก็เข้านะครับผม งวดนี้ก็ เข้ามานะครับ7นะครับผมหลังจากที่ให้ หลังจากที่หยุด ไป 2-3 งวดนะครับหลักร้อยนะครับ พลาดไป 2-3 งวดแล้วก็มาเข้าอีกนะครับผม นี่งวดเป็นงวดที่2นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา มาตามต้องงวดนี้กันได้เลยครับ งวดนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมซอยเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะครับผมฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมก็ เพื่อเป็นกำลังแรงใจกับทั้งช่องนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นด้วยนะครับ ท่านที่ชื่นชอบในทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆแนวทางแม่นจากทางช่องนะครับ มาตามกันต่อเลยครับผมสำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่24เดือน5ปี67นี้นะครับผมก็ เลขในตารางนะครับ เลขในตารางก็9871653นะครับ9871653นะครับผม อันนี้ วันนี้คิดว่าน่าจะบ่พลาดนะครับในตารางน่าจะเข้าอีกคือเก่านะครับผม อาจจะ3ตัวหรือ4ตัวแตกก็ได้นะครับ ส่วนตัวรูดนะครับ8กับ9นะครับตัวรูด8กับ9นะครับ แล้วก็ จับคู่นะครับ8 5 8 4 5 1 7 5 7 5 3แล้วก็1 3 8 7นะครับหมวดนี้มี7หางนะครับผม ก็ตัวเน้นก็คือ8 5 8 4 5 1 5 3นี่แหละครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวก็153 315นะครับกับเลขตัวเดียวกันนะครับกลับไปกลับมาเสร็จนะครับผมก็เล่นที่315นะครับ ส่วน4ตัวนะครับผมก็8351นะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็ มี3ตัวนะครับผมก็135นะครับ135นะครับก็เน้นที่3นะครับเน้นที่3กับ5นะครับ หรือไม่แน่ก็1อาจจะมีโอกาสมากันนะครับผมทุกตัวมีโอกาสมานะครับผม แต่แอดมาก็คือ3นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขของงวดประจำวันที่24นี้นะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยครับ ตัวเลขก็มีความรู้เด้อพี่น้อง ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมเยอะๆนะครับผม ตัวเลขมีของไม่รุดทำมาเป็นแนวทางให้กับ FC เท่านั้นนะครับ ไปก็มัก ไปมักจัดนะครับไปขัดพานนะครับผม บ่มักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับให้กำลังใจกันไปนะครับผม ส่วน ท่านที่ไม่ชอบที่แอดจับคู่ให้นะครับจับกันเองได้ในตารางเลยนะครับในตารางมีโอกาสมานะครับมีโอกาสมาแน่นอนครับในตารางนะครับผม เอาละครับวันนี้กับประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับผม โชคหมานร่ำรวยถูกหวยเหมือนกันนะครับ เฮงๆมันมานะครับผมปังๆนะครับ